ไอ้หมอเนี่ยก็ออกมาพูดเนี่ยนะมันข้าวเสียข้าวหน้าแถรู้ไอ้ เป็นหมอแต่รู้เรื่องข้าวตัวมึงยังเอาตัวไม่รอดเลย ไอ้สันดาน เออาจะเล่นยิ่งลักษณ์โอ้จะเอาอย่างงู้นอย่างนี้ต้องปรับอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้พูดในปากอย่าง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 ไอ้เป็นกันไกลเลย จำนำข้าวนี่ก็บอกแล้วอย่างที่คุณมรชัยบอกนายกยิ่งลักษณ์นี่โดนกระทำอย่างเดียวเลยไม่มีสิทธิ์ตอบโต้เพราะต้องหนีนี่ฮะ เป็นกูกูก็ไม่อยู่ กูทำความดีให้กับประเทศชาติแต่กูโดนกลั่นแกล้งยัดข้อหากูแต่หนักๆทั้งนั้น บ้านกูมีมึงไปยึดทรัพย์บ้านกูไปยึดเงินบ้านกูแล้วเงินกูอยู่ไหนศาลตัดสินยกฟ้อง เห็นมา นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมพูดเรื่องจริงแล้ววันนี้คุณจะมาอย่างงู้นอย่างนี้เอาแล้วข้าวที่อยู่ในยุ้งอยู่ไหน ทำไมคุณไม่ออกมาขายคุณไม่ทำ คุณไปทำเขาแล้วข้าวไปเก็บแล้วทำไม่เป็นพอทำไม่เป็นข้าวเน่าแล้วก็มาบอกเด็กข้าวเน่าหมดเลยจำนำข้าว พ่อมึงเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยก็ออกมาพูดเนี่ยนะมันข้าวเสียข้าวหน้าแถรู้ไอ้ เป็นหมอแต่รู้เรื่องข้าวตัวมึงยังเอาตัวไม่รอดเลย ไอ้สันดาน เออาจะเล่นยิ่งลักษณ์โอ้จะเอาอย่างงู้นอย่างนี้ต้องปรับอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้พูดในปากอย่าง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 ไอ้เป็นกันไกลเลย พอไปเถียงอาจารย์นิวเถียงไม่ออกไอ้นั่งยิ้มแย่ๆหน้าเอาบาทาลูกพักนะ จริงๆ คนยี่พวกนี้มันถึงไม่เจริญแล้วบอกพี่น้องประชาชนเลยอย่าไปเลือกมันนะไอ้หน้าส้นตีนเนี่ย ให้ลงกี่ทีก็อย่าไปเลือก ผมมันนะบอกจริงๆบางทีแม่งไง เนี่ย คุณเดชา เขาบอกว่าเอาเงินที่ยึดไปเอามาคืนด่วนใช่ถูกต้องฮะ สวัสดีคุณอนบครับ เข้ามากันนะก็บอกแล้วครับ ผมเนี่ยพูดจริงๆ ทำเพื่อชาวไร่ชาวนาตอนนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจให้ชาวไร่ชาวนาลืมตาอ้าปากวันนี้จำนำข้าวมารัฐบาลจะขายให้ มาเก็บไว้รัฐบาลถ้าคุณจำนำถ้าคุณได้เงินมาแล้วคุณจะมาเอาข้าวคืนคุณมาเอาไป ก็เหมือนเราไปจำนำของนะครับ เนี่ยแหละครับ ทำไว้ให้เก็บไว้อย่างดี แต่ขอโทษนะไอ้คนทำไม่เป็นมาทำบอกข้าวเน่าข้าวนู่นแล้วมึงเอาไปแจกจ่ายเอาไปทิ้งไปเลยไอ้เหี้ยมันเงินทั้งนั้น เนี่ย เรื่องนายกหนีแล้วก็ไปหนีที่ไหนท่านก็อยู่บ้านนะนายก อ่านายกทักษิณท่านก็อยู่บ้านนะมีแต่พวกเหี้ยนะเขาปล่อยข่าวคือมันทำอะไรให้คนแตกตื่นนะ คือไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าไอ้พวกสารเลวนึกออกไหม ไอ้พวกกูเรื่องไอ้พวกเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยไอ้สัตว์พวกเนี้ย จริงๆ พวกเหี้ยนี่มาแบบเดิมๆทั้งนั้นเลยเนี่ยกูข่าวไปปล่อยข่าวไปข่าวร้ายอย่างงู้นอย่างงี้หนีแล้วหนีแล้วหนีพ่อมึงไง คุณบ๊อบบี้ก็เข้ามาคุณกฤษดาเข้ามาคุณบารุณนะครับ ไอ้ลงโดนอาจารย์นิวสอนมวยฮะ จะหนีไปไหนแล้วก็อยู่กลับมาแล้วกูจะหนีไปหาพ่อหาสวรรค์วิมานเนี่ย มีแต่พวกมึงอะจะอย่าหนีก็แล้วกันไอ้เหี้ยจะหนีอีกทีก็เข้าคุกอะพวกมึงอะ แม่งไม่ได้จะประเทืองปัญญาเลยไอ้เหี้ยกูข่าวไอ้คนกูข่าวก็กูกันชิบหายใน TikTok ผมถึงบอก TikTok กับผมไม่จัดแม่งหรอก ไอ้เหี้ย เวลาจะด่าเงี้ยโอ้ยทำเป็นอายไอ้สัตว์บล็อกผมอย่างนั้นอย่างนี้ ผิดกฎชุมชนแต่เหี้ยคนเอาข่าวปลอมเอาข่าวเหี้ยอะไรข่าวเละๆข่าวระยำระยำเอามาลงถึงเอา ด่าหยาบๆคลายๆมึงก็เอา พอด่ารัฐบาลมึงให้เปิด ไม่ผิดวัตถุประสงค์ของชุมชนมึงโถ่ไอ้สัตว์ ไม่ดูไม่ง้อแม่งละไอ้เหี้ย ผมไม่สนแล้วครับ เนี่ยจัดเฟซเราช่องเราเนี่ย ชัดทีโอทีเนี่ยแหละจัดตรงนี้แหละสบาย น้องๆใครจะจัดไปเชิญออก YouTube ก็ไปให้ ไปทีวียี่สิบสี่ก็ไปให้ตอนนี้ผมก็เปิดกว้างก็ไปไม่เป็นไรถ้าว่างผมไปดูให้ไปทำให้ จัดไปก็เรียกคนก็ดูกันเยอะแยะ ถามมาเหอะตอบได้หมด นะฮะ ถามมาเหอะ ตอบด้วยความรู้สึกความเป็นจริง ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยไม่ต้องไปใช้คำพูดเราพูดกันแบบชาวบ้าน นะครับเราคนชาวบ้านเราพูดกันสบายๆเราไม่ต้องไปใช้นะฮะ วิชาการพอรู้ไหมมี แต่วันนี้เราผมไม่ต้องไปพูดวิชาการนะมีอาจารย์หลายๆท่านไปพูดวิชาการทางทีวีแล้วพูดแบบฟังจากอาจารย์เขาทั้งกฎหมายทั้งอะไรเขารู้ แต่ถ้าชีวิตเป็นชีวิตชาวบ้านเนี่ยชีวิตปอนๆเนี่ย เอากันแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านแล้วเอาความเป็นจริงว่านี่ถูกหรือผิดนี่ถูกหรือผิด คนดีๆเนี่ยเหี้ยมีมีแต่คนพวกเลวระยำมานั่งว่าคนดีๆได้ยังไงประเทศนี้ สิ่งดีๆแม่งต้องได้รับสิ่งที่ดีๆ นะฮะ เราใช้สื่อโซเชียลให้เป็นเท่านั้นนะฮะกระจายต่อกระจายต่อ คุณสุวรรณนะสวัสดีครับเขาบอกจัดเลยพี่เห็นด้วย พวกสันดานเนี่ย มันนิสัยไม่ดี ทุกอย่างผลสุดท้ายเป็นไง นะฮะก็ว่ากันไปครับ คุณณัฐการบอกพี่ชัดไออีบางคนบอกว่าท่านนายกหนีถ้าจะหนีคงไปหาพ่อมึงไงบอกแม่ฮะหนีเขาหนีเขาหนีหนีเขาหนีหนีหนีพ่อมึงไงไอ้เหี้ย มีแต่พวกสตอตอแหลฮะไอ้พวกตอแหลฮะกูข่าวมันก็มีนะทั้งนั้นนะมันก็ต้องมีทั้งพวกด้อมพวกไหนนั่นแหละ มันก็สมคบคิดกัน เอ ไอ กัน ไอ โอ กันโอ้โหโกหกตอแหลก็ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันอยู่ด้วยความโกหกตอแหล ตอแหลช้างไงช้างช้างมันยังไม่ยิ้มเลยฮะ นะ อีห่านจิก อีห่านลาก ช้างไม่ยิ้มเขาเรียกช้างอะไรฮะนั่นแหละ นี่แหละครับ ผมก็ไม่อยากหยาดาบคายบ้างเดี๋ยวเด็กๆมันดู บางคนเอาไปตัดต่อไอ้คำหยาบคายก็เอาออกนะ นะอย่าไปออกงั้นเด็กๆมันดู YouTube เนี่ยออกก็ได้ไปทั่วเนี่ยนี่ผมก็ออกทั่วประเทศไทยนะคนดูทั้งทั่วทั่วประเทศนั่นแหละ เหนือใต้ออกตกดูหมด เนี่ยแหละครับวันนี้นักเลงประชาธิปไตยมาวันจันทร์เนี่ยแหละครับเอากันดีๆนะอากาศอย่างเงี้ย พูดกันแบบเราบอกแล้วไงพูดเรื่องความจริง นะถ้าไม่ใช่ความจริงเราไม่พูดนะอย่า บางคนนี่ ไปตลบตะแลงผมไม่มีตลบตะแลงแล้วไม่ต้องไปตั้งฉากนั่งนั่นนะ ผมเอาเอาเลยจัดเลยแล้วก็ไม่บอกว่ายกตนข่มท่านผมไม่เอา ด่าก็ด่าแม่งเลย นะจัดคนละช็อตคนละอย่างฮะและประเภทนะใครมาด่าผมผมว่าสัตว์ด่าแม่งสวน ผมไม่ไม่ฟ้องใครแล้วครับ แต่ถ้าใครจะหน้าตัวเมียเวลาผมด่าแล้วว่าฟ้องผมนะไอ้เหี้ยแต่เวลามึงด่าคนอื่นมึงด่าเขาได้หมด มึงด่าเขาเสียเสียให้หายด่าเขามึงแสนรู้ ด่าเขาเหมือนกับมึงไปอยู่ในใต้บ้านเขาอยู่ในบ้านเขาไอ้สัตว์ รู้หมดไอ้เหี้ยว่าเขานอนอยู่ยังไงเขาทำยังไงรู้หมด แต่สุดท้ายแม่งไม่รู้ตัวเองคือไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองแม่งเหี้ย เนี่ย คดีจำนำข้าวจะมีผลถึงชั้นสิบสี่ป่ะเขาไม่ไม่มีแล้วครับมันคนละเรื่องฮะไม่มีฮะ อ๋อเขาบอกคุณณัฐการอ๋อไอ้พวกช้างยิ้มปากดีทั้งนั้นนั่นแหละ ช้างไม่ยิ้มแล้วฮะ ช้างเยอะ <laughs> คุณปิยธรรมบอกอีห่านจิกเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนะครับ <laughs> ผมก็มีครับคำผมเยอะแยะฮะ ถ้าเอาคำด่าแบบสมัยนั้นก็สมัยก่อนผมมีเยอะแยะหมดนะ ผมเนี่ยเป็นคนชอบดูพจนานุกรม แล้วเอาไปเปิดด่า นะครับถ้าด่าไอ้เหี้ยนะมันไม่ใช่หยาบคายเพราะเหี้ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง นะตัวใหญ่กว่าจิ้งเหลนตัวใหญ่กว่ากิ้งก่า เล็กกว่าจระเข้ เออเป็นไง เขาถึงเรียกตัวเหี้ย แต่ชีวิตจริงไปดูมันมันก็หนีนะมันไม่ไม่มากัดคนหรอกฮะ แต่คนเนี่ยครับเสือกเอาเหี้ยไปแดกเนี่ยฮะ สมัยที่แม่งไปชุมนุมอยู่แถวทำเนียบมาเหี้ยหายหมดเลยเพราะแม่พวกพวกนั้นแม่งเอาไปแดกหมดแม่งถึงได้เหี้ยยันบัดนี้นะบางคน นะ <laughs> คุณอภิชัยตราบใดยังมีองค์กรเหี้ยอยู่ประเทศ คงไปต่อไม่ได้แล้วครับก็ปล่อยมันนะใครอยากทำตัวก็บอกแล้วไง ประชาธิปไตยบ้านเรามันเปิดซะจนเนี่ยเป็นไงฮะ มายืนด่ารัฐบาลตัวเองดีตัวเองดี มารัฐบาลตัวเองที่แม่งไม่ถูกใจกูจะไล่อย่างเดียวไล่อย่างเดียวแต่ไอสัตว์ให้มึงไปลงเลือกตั้งไม่ลง พอใครมาไม่ได้เป็นพวกกูกูไล่อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไล่แม่งมั่งดีตอนนี้ไอ้เหี้ยเอาเก็บไว้ทำส้นตีนอะไรอ่ะ ถูกไหม ไล่แม่งมั่งนี่ ชิบหาย ไอสัตว์ พวกมึงก็ไม่ได้ดีเหี้ยอะไรเลยไม่เคยทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเลยไอสัตว์ ดีแต่ออกมาทำให้เจ๊ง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 หมดน่ะ เนี่ยไปปิดสนามบินปิดเนี่ยโอ้โหเจ๊งหมดเลยเนี่ย
The dangerous group
เป็นไงอ่ะ
groups that we're dealing with now.
แม้ กระทั่งอะไรอ่ะ ของอะไรอ่ะบริษัท King Power เป็นไงทุกวันนี้แย่หมดอ่ะ ถ้าเขาลองไม่มีทีมฟุตบอลนะยุ่งตายห่า เห็นไหมล่ะก็แม่งปิดกันอย่างนั้นนะไอ้บางคนก็ไปหยิบของเขาไปหยิบอะไรก็มันมีหมดแล้ว สัตว์ยังหน้ามีหน้าออกมายืนไอ้เหี้ยแถลงไขยืนหน้าในสังคมว่าตัวเองคนดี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 พ่องดี เหี้ย